สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรแบบเทิงจิต อยู่ชั้นอนุบาลสาม โรงเรียน noppakhun wittaya วันนี้ผมจะมาเล่านิทานเรื่องเต่ากับภูเขาสูง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเต่าตัวหนึ่งมีพ่อแม่ลูก เต่าก็คิดอยากไปบนภูเขาลูกนู้น เต่าก็เลยไปขอคุณพ่อ พ่อครับ ผมขอไปบนภูเขาลูกนู้นได้ไหมครับ พ่อก็บอกว่าได้สิลูก เดี๋ยวมันอันตรายมากเลยนะ เย้ดีใจที่สุดเลย พ่อใจดีที่สุดเลย ขอบคุณครับ เจ้าเต่าเจ้าเจ้าจะไปไหนหรอ อ๋อ ฉันอยากไปบนเขาลูกนู้น เจ้าจะไปได้หรอ ตัวก็เตี้ยเดินก็ช้า ปีหน้าจะถึงหรอ แต่ฉันอยากไปบนภูเขาลูกนู้นคงจะสวยน่าดู ก็ตามใจเจ้าฉันไปแล้ว เจ้าเต่าเจ้าจะไปไหนหรอ อ๋อ ฉันอยากไปภูเขาลูกนู้น เจ้าจะไปได้หรอ มันอันตรายมากเลยนะ ฉันเตือนเจ้าแล้ว แต่ฉันอยากไปบนภูเขาลูกนู้น คงจะสวยน่าดู ก็ตามใจเจ้าฉันไปแล้ว อึ๊บอึ๊บใกล้ถึงแล้วอึ๊บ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 ถึงแล้วดีใจที่สุดเลยเต่ากับกระต่ายก็บินมา เจ้าเต่าเจ้าจะ เจ้ามาแล้ว เจ้าขึ้นมาแล้วเหรอ ฉันเจ้าเก่งมาก ฉันมีความพยายาม ฉันก็เลยมาถึงภูเขายอดนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ขอบคุณครับ